สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิไปติดตามเนาะ การหาอยู่หากินของบ่าวจันเพิ่น สวัสดีกล่องไอที่บ่าวจัน
สวัสดี
เออ เนาะฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปหาอิหยังในมื้อนี้ เดี๋ยวไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป พุ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวจันเห็นในไฟยังเงี้ยงเงี้ยอยู่มันไปให้ยาม ยามตุ่มพี่น้องโอ้อะไรเด้อพี่น้องเอ้ยตัวหนึงเอียนเข็มเอียนเข็ม <laughs> อาจารย์ว่าอะไรเอียนเข็มเด้อตัวหนึง นี่ใส่ของเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไปติดตามกันต่อ โอ้ยเป็นป่าพือพี่น้องเอ้ย ป่าพือกว้างขนาด
นะ เย็นเข็มเย็นเข็ม
โอ้ดีพี่น้องเอ้ย นี่อะไรอีกตัวหนึ่งนี่ ไหนแล้วพี่น้องบ่าวจัน นั่นอยู่นี่คือป่ะ
เป็นเม็ดเม็ดบ่ ให้เป็นกล้วยกล้วย
พี่น้องเอ้ยเห็นเลย อืม มันอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ของของของ อืม เรื่องเออหือพี่น้องเอ้ย ตัวงามอยู่พี่น้องเอ้ยคักดูคักดู อืม เห็นพี่น้องเอ้ย โอ้เย็นเข็มพี่น้องเอ้ย เป็นเกมก็พอได้ปนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย หากินก็เป็นจังซี่แหละมานแน่บ่มานแน่ มื้อไหนดวงดีก็มาน มื้อไหนดวงบ่ดีก็บ่มาน ช่วงนี้นี่จ้ะ อืมนี่นี่พี่น้องเอ้ย แล้ว นี่นี่ <laughs> เข็มอีกแล้วพี่น้องเข็มอีกแล้ว เอาเข็มเก้า เอาใส่ของ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแมนบ่นี่ โอ้ โอ้ย
งามอยู่
โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องเอ้ย เอาละบาทนี่ เซ็ต งัดลงไป เอ้ย เอ้ยได้เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย มันอยู่มันอยู่ เห็นบ่เห็นบ่ ใส่ใส่ โอ้โห โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เออ สีแม่มันจึงแมน มันมัน มันก่อนพี่น้องมันก่อน เฮ้ยอีกแล้วนี่ อุ๊บ เดี๋ยวพี่น้องเลย พอดีสำนีก้อย มันมันมัน ตัวใหญ่ไปใช้เบิด จะได้จะได้จริง ปวนมือนะ เห็นอยู่พี่น้องเห็นเอียนเลยพี่น้อง เห็นเอียน สีมือแน่นอนได้ว่าจันเลยพี่น้องเลย อ่าน เเอา เลยก็โอเคแล้วเอา จัด โอ้สีมืองุ่มมาธรรมดาได้ ของแท้ ทายแน่บ่ทายแน่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นหาอะไรจังในทายได้ มาหอยพี่นะพอบ้าเรือพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำมาน้ำหลัง <laughs> มาเรือน้องว่าจัน เป็นมาเป็นมา มากินน้ำกันนี่แหละ เว้ยพี่น้องเอ้ยว่าจันเพิ่นลุยน้ำผู้เดียวเพิ่น เห็นแต่ไฟมีมาปีมาอยู่ มาก็เฮาเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็เริ่มสิตกมาเลย ข้ามมาทั้งหมดเหรอ
เออย่างย่างทำอะไรเด้อ ทำเลย
ว่าเพิ่นมาได้อยู่ว่าขึ้นตรงนี้
เออเนี่ยแล้ว
หรือว่าเราเราเราอยู่วันนั้นเลยบ่จัน
จะทำได้บ่
บ่ได้บ่น้ำตื้นๆยัง น้ำเลิกบ่
มันนะ
เป็นเลิกเนาะ เลิกเนาะ รถจักรก็ยังขายอยู่
เสียงมาแข็ง
คือเอาเอามาขึ้นไม่ใช่ไม่ได้ ครับ ฝนตกหันคือสิอยู่วัดเอียน ว่าฝนตกหันคือสิอยู่วัด
อยู่
เออมันคือมันเปียกมันหยัง เปียกมันห้อง
เออเสียงฝนมาแล้วพี่น้องเว้ย เสียงฝนมาแล้วหึมหึมมาแล้วพวก
เปียกบ่ เปียก
บกฝนนะพี่น้องบกฝนแล้ววันนี้ ฝนมาเลยฝนมาเลย อือ ฟ้าเหลี่ยม เนี่ย โอ้ คอกังพี่น้องเลย ฝนตกเลยพี่น้องฝนตกแล้ววันนี้ พบเลยพบเลย พบฝนแล้วไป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 เดี๋ยวจะมาเบิ่งอยู่เพื่อนพี่น้องเลย บ่ได้ได้ได้หน่อยเท่าไหร่ ฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกครับพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ย ฝนตกครับ มาบนปบบ่ทันพี่น้องเลย เนี่ยไปไหน โอ้ โอ้ย แล่นพี่น้องเลยพวกฝนก็ยัง ดีกว่าพิษ โอ้ สบายเลย เนาะ ประมาณพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันได้หน่อยได้หลาย มามามาเบิ่งพี่น้องผลงาน เอาทุกอย่าง นำไปหอย นี่พี่น้องเอ้ย เอียนพี่น้อง อืม ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่มานบ่ได้มื้อนี้ใส่ตัวบ่ใหญ่ ได้เทิงหอย หอยเชอรี่ <laughs> เอ้า ยังดีกว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ตำแก้วอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า บ่าวจันก็ต้องมา ไปพยายามเหี่ยวเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นใส่เหี่ยวยังดี เฮ้ยได้ยังหั่น บ่
หนูหนู
โอ้ย
หนูถูกพี่น้อง
โอ้ อะไรเบิ่งหั่น ตายได้หนูพี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่าวจันได้หนู โอ้ย ไปหาสัตว์น้ำได้สัตว์โคกบาทนี่ โอ้ยยังเป็นๆเนาะก็นั่งถือกันอยู่เนาะ
แม่น
โอ้ โอ้บ่จันมาเด้อบ่จันนี่เด้อ โอ้ หักไรหักไร เพิ่นเฮ็ดแหวพี่น้องเอ้ยแหวทราย อืม ตัวใหญ่เติบ ทำแขน อืม ผลงานพี่น้องเอ้ยแข่งฝนมา แข่งฝนไปหา พยายามตุ่มเอียนแน่ไปหาเอียนแน่พี่น้องหางุ่มเอา นี่ ในหนูพร้อมถือแห้วว่าจัน โอ้มานหลาย
ไปจับไป ไปจับไปหาหมวกใส่
เออ จะเป็นเป็นพี่น้องเลี้ยงว่าจะเลี้ยงไว้บ่ บ่
เรียกไว้
เออ เออเดี๋ยวก็เลี้ยงเอาไป
อนุรักษ์สัตว์ป่า
อ้าวจะได้ปิดคลิปแล้วพี่น้องแล้ววันนี้ หนาวเลย ขอบใจ พี่น้องที่มาเบิ่งมาส้มตั้งต้นจนจบเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เบิ่งคลิป จนจบเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขอขอบใจ